สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ มือนี้แอดมินนะคะมาติดตามหวยลาวนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เขาต้องหาทุนหาห้วนไว้ก่อนพี่น้อง
แนวทางเนาะแต่ว่า
หาเล่า
ท่านผู้ชมเห็น
<laughs> มาขอเลขเล่านะคะปู่ต้นจานมือนี้นะคะ
ตัวใดก็ ช่วยกันพิจารณาดูนะคะแต่ว่าแอดเล่เห็นเจ็ดศูนย์
ลาวพัฒนา
งวดเอ่อที่เคยออกหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วผู้ขาเคยเห็นนะคะ แต่ว่างวดนี้เห็นเจ็ดศูนย์ค่ะ
เขาบอกเลขถูกไปไงบ่ อ่าแอดมินมาขอลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่ลาวพัฒนาเด้อประเทศนอก
อันนี้ขอเล่าพัฒนาเนาะค่ะ
เออไปถามมีเน่าคือว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืม เพิ่นอยากเห็นตามเลขเก่า
อื มเพิ่นให้ตามเลขเออยายเน่าว่าลาวพัฒนาเจ็ดเก้าบ่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแต่ว่าแอดมินคือเห็นอย่างนั้น
เขาเห็นเจ็ดศูนย์นี่ตัวเดียวนะ
มาเบิ่งว่าเลขอันนั้นคือบ่เห็นคือเลขเขา
ท่านผู้ชมเห็นตัวใดค่ะ
เลขคือเป็นหางามแต่ว่าเบิ่งหา หาสี่คือหาหนึ่งเธอเบิ่งกันอ่ะนี่ นี่หานี่สี่ เรียงกันสาบลาบเด้อสี่โตเด้ ห้าสี่ห้าสามเด้อ มึงมึงหาสี่ห้าสาม
ใจเย็นแอดเขียวใจเย็น
โอ้ยแอดมิน
แอดเขียวแต่เห็นเลขนี่แอดเขียวตื่นเต้นตื่นเต้นเลย เดี๋ยวเด้อค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะแอดมินเห็นห้าสี่ห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ นี่สี่ตัวเรียงกันสาบลาบพี่นี่เห็นบ่พี่น้อง ห้าสี่ห้าสามนะคะ เพิ่นให้ฮอดสี่ตัวว่าอะไรอีเมีย นี่นี่นี่อ่ะแอดมามาเบิ่งมาเบิ่ง ห้าสี่ห้าสามแม่นความฉันบ่ เพราะว่าแต่เก่านี่ปู่ต้นจานเพิ่นอยากให้อยู่ให้แอดมินที่กันนะคะเป็นลูกเป็นหลานบรรพบุรุษของเพิ่น บ่แน่นะคะเบิ่ง ห้าสี่ห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ห้าสี่ห้าสามมาเบิ่ง
แอดเขียวเห็นหาสี่หาสามสี่ตัวเด้อ
ฉันน่ะเป็นคนมีเส้นเมาอยู่นี่ยามใดฉันได้ยามนั้นฉันจะบอก
ค่ะ ค่ะ ลาวเด้อ
เพราะว่าฉันถือ โอ้ยถือตลอดแต่ว่าตอนนี้อยากมาขอเลขลาวให้ท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมนะคะ อ่าห้าสี่ห้าสามนะคะแอดมินเมืองอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่ายายเน่าเพิ่นว่าตัวใด
แอดเขียวเห็นหาสี่หาสามค่ะ
ปูเพิ่นให้สี่ตัวนะคะมือนี้แอดมินเห็นนะคะ
อื ม เออติดตัวเก่าน้ำเพลินน้ำนะคะ
นี่นะคะแต่ว่าคันเห็นแล้วต้องเอาเลยได้เลขของปูดิเพราะว่าเพิ่นสิเลียนลิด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 ขึ้นมาเทียเดียวก็คือได้ได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ เออ เอ็ดเรียกกัน
อ่ะเห็นเอ็ดเลขกัน
เห็นแค่สองตัวทนราคาเจ็ดศูนย์ตัวเดียวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เบิ่งกันเบิ่งกัน แต่ให้ท่านผู้ชมซองกันว่าสิเห็นคือแอดมินบ่
ค่ะ อ่าเขาก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะเอ็ดเขียวเนาะ
ค่ะค่ะเอาให้คุณผู้ชมซองก่อนว่าเห็นห้าสี่ห้าสามคือคือคือแอดเขียวเห็นบ่
ค่ะ แต่ว่าเขาก็จะลงให้หมด หาสี่หาสามนะคะแอดเขียวเห็น
แม่นบ่ แม่นบ่มึงกันนะ
อัน
ห้าสี่ห้าสามบ่นั่น นั่น
บ่เห็นแล้วแอด
โอ้ยบ่เฮ็ดจังใด
แอดเล่เห็นเจ็ดก็มีแต่เจ็ดแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นแนวทางเด้อแนวทางลาวค่ะเกิดปู่คนไห้เด้อสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยห้าสี่ห้าสามเด้อท่านผู้ชมเอ้ยในแอดมินเห็นสี่ตัวนะคะ
อืม อืม
ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเด้อกะ
อืม
ลาวตอนนี้โอ้ไทยบางคนอาจสิเจ็บไทยมากนะคะแต่เอ่อจะเอาลาวนี่มาบำบัด <laughs> เอาลาวมาไอไปเที่ยวประเทศประเทศนอกเนาะก็จะได้มีความสุขไปนำกัน
อืม เฮ้ วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ว้ายแม่นตะเนาะ
<laughs> บ่ต้องซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อ
รุ่นชีตัว รัฐบาลลาวเพิ่นขายอยู่ค่ะบาทคุณบาทแอดเขียว อันนี้เว้าตลกเล่นเนาะค่ะทางรัฐบาลนั้น
เล่นตลกเล่นนะคะ ที่เข้าไอ้
ค่ะทางพี่น้องฟังลาวเด้อค่ะ ที่เขามาติดตามอยู่เนาะค่ะ
นี่นี่นี่ท่านผู้ชม แอดมินเห็นห้าสี่ห้าสามมาให้ท่านผู้ชมซองมังกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะเฮาเก่าน้ำแอดเขียวน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
บ่แม่นเทื่อเพิ่นบ่เห็น เพราะว่าอันนี้ก็เป็นคนอยู่นี่นะเป็นลูกของเพิ่นเนาะเป็นลูกเป็นหลานค่ะเพิ่นให้มื้อนี้เพิ่นอยากให้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้ท่านผู้ชมซองมังกรน้ำกันสก่อนนี่เบิ่งนี่ค่ะแม่นห้าสี่ห้าสามคือแอดมินว่าบ่
ค่ะ แมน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  แมนค่ะเฮาเก่านี่เนาะ
นี่ซองไปเด้อพี่น้องเด้อปู่เอ้ย
เฮาเก่าไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ให้เอฟ ซี ลูกหลานซองให้ให้เขาเจ้าถือเด้อ
แมนอยู่แอดเขียวสาธุสาธุเนาะ
นี่เด้อนะคะ นี่นะคะลูกปู่ต้นจานเพิ่นนะคะแอดมินมาซอง
หาสี่หาสามนะคะแอดเขียวเนาะ
ห้าสี่ห้าสามนะคะสี่ตัวนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ สองสองตัวแอดเร่เห็นแค่
หรือว่าท่าน เอ็ดเล่เห็นตัวไหนเนาะ
โอแอดเร่เห็นแค่สองตัวนะคะ
เห็นตัวไหน
อันเจ็ดศูนย์ค่ะ
อ๋อเอ็ดเล่เห็นเจ็ดศูนย์
เออ เฮาก็เอาเฮาเฮาก็เอาสองตัวเนี่ยไปเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดเขียวเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
เลขก็บ่หลายแหม
บ่หลายค่ะแต่ว่าแอดมินเห็นเลี่ยงกันขึ้นมาเลย
เนาะ ค่ะ
ห้าสี่ห้าสามนะคะ
เขียวเพิ่นก็อยากสำคัญอยู่เด้ค่ะแต่แม่นแปลกๆเนาะค่ะ
<laughs> แมนแมนแมนเพราะว่า
ปู่คะปู่คะเราพัฒนาเด้อเพื่อนบ้านเฮาพุ่นละค่ะฟังคง
เกิดเคยมาเอาอยู่นี่ เพื่อนบ้าน นะคะ
พ่อใหญ่เอ้ย เทวดาณที่นี่
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมันซองมันกันค่ะเกิดเพิ่นบ่เห็นคือสู่เฮา
บ่
ให้ให้เพิ่นซองเลยให้เพิ่นอ่านเบิ่งเอานะคะเพื่อมีโชคมีลาภท่านผู้ชมนะคะ
เออเนาะ อืม
มันอยากเดียดแนวจักหน่อยก็เลยสิเฮ็ดเอียงๆจังซี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คันไผบ่เห็นหาสี่หาสามก็ลองเบิ่งนะคะเพื่อจะสิเห็น
ค่ะเฮาก็เบิ่งผ่านโทรศัพท์แอดเขียวนำนะคะเห็นบ่คะ เห็นบ่คะท่านผู้ชมค่ะมีแสงบ่ สะท้อนนิดหน่อยเนาะแดดเนาะ
แต่ว่ามันเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์มันคือเห็นชัดอยู่เด้อเธอ
บ่ค่ะเห็นกะตัวเก่านี่มันเนาะ
เห็นเลขสามชัดชัดไหม
อืม
พูดอะ เลขสามมันชัดเจ๋วเลยล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะมองไปกับแอดเขียวเบิ่งเด้อค่ะ
แต่ว่าแอดมินเห็นหาสี่หาสามแต่ว่าแอดเล่เห็นเจ็ดศูนย์
ค่ะ กะ เฮากะ
นี่นะคะ
เอ่อเบิ่งความฝันเจ้าของนำเนาะฝันดีฝันหยังนำจังซี่เนาะ
ให้เบิ่ง โอ้ แต่ว่ามันนี่มันไปไปฝันเห็นนั่นผู้ชายมาเขียนเลขให้บัตรสิบหามาปะกก็มีหาอยู่แล้วพี่น้อง
อืม
เนาะพอถึงว่าว่าเมื่อคืนนี่ฝันคล้ายๆกัน
แม่นบ่ค่ะแอด
นี่นะคะชูในเบื้องก่อนนะคะ นี่ก็คือปู่ต้นจานคุณ ท่านผู้ชม
ค่ะพรุ่งนี้นะคะหวยลาวพัฒนาเนาะวันที่สิบแปดค่ะ
ค่ะ
วันที่สิบแปด หวยลาวพัฒนาจะมีจันทร์พุธศุกร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดมาหาสี่หาสามนี่แอดมินก็สิบ่ได้มาติดตามให้ท่านผู้ชมตลอดบ่เนาะมาที่
โอ้ยมาติดตามแล้วค่ะ
เนาะ มาติดตามให้ท่านผู้ชมเนาะ
อันก็จะพากันมาเอาเล่าวน้ำหนึ่งก็คือตอนแอดเล่มาเนาะ
ให้เอฟ ซี มามื้อนั้นได้สิบสี่
เออได้สิบสี่แล้วเฮาก็
มันไปไปออกสี่โอ้
คิดว่าเป็นเลขเอ่อ
บ่แม่นตาเพิ่นได้หนึ่งสี่หนึ่งมันก็ได้ออกสี่หนึ่งข้างล่างมื้อนั้นนะ
บ่ว่าอันตอนนั้นแอดเล่มาส่องพร้อมอันที่ผู้เดียวอันที่ว่าเพิ่นหาการกล้วยเหิมนั่นไหม
บ่บ่ โอ้ค่ะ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 
เออ เมื่อ ตอนกลางตอนแรกน่ะเป็น
นี่นะคะเลขห้ากันใหญ่ๆมาเบิ่งเบิ่งใส่ก็เป็นเลขไปเบิดท่านผู้ชมเอ้ย มาเบิ่งเลขห้า
อืม
นี่คือเลขสามนี่ว่ะ ยังหกสามคือใส่
อืม
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนนะคะ พระปู่ต้นจานเพิ่นให้
ยืนโดนเลขก็สิเปลี่ยนเด้ออย่าเปลี่ยนเด้อปูเด้ออย่าเปลี่ยนเด้อตัวใดอืม
อย่าเปลี่ยนเด้อ
เอา ยืนไปยืนมาได้สามตัวได้บัตรที่นี่
<laughs> ยืนไปยืนมาได้สี่ตัว
โอ้ย ยืนไปยืนมานั่นเอา เป็นจังซี่ โมเมนเจ็ดโมเมนเจ็ดศูนย์เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมแนมแนมไปอีกเป็นห้าศูนย์ค่ะบัดที่เอาก็เป็นจังซี่
เลขสิมาหาฉันบอก
ยืนเว้าไปเย้ามาบ่โอ้ยเว้าไปเว้ามา
เธอนั่งวิ่งหาฟันหาอยู่เธอเอาคือพ่อพอจังสี่
เอาเตี้ย เอาอีหลีนั่นบัดที่นี่เอาไปมายืนไปยืนมาได้เจ็ดเสียเป็นห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
<laughs> แมน
นั่น
ท่านผู้ชมซองก่อนเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมซองเบิ่งเอาน้ำน้อนี่เนาะนี่แหละตรงตรงแอดเดย์ให้ให้นี่ค่ะ
ดีว่าสัน
นี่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 โอ้ จักภาษาอย่างดอก ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่เด้อท่านผู้ชม
ขอโทษขออภัยนะคะอัน
สิเห็นนั่นหาสี่หาสามคือแอดมินบอกะให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเมืองเด้อค่ะเกิดเห็นบ่คือกันเนาะ
เออหากระตุใหญ่ได้ของแอดเขียวจ้ะ
ค่ะเกิดเฮาเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นค่ะเกิดเพิ่นให้เนาะค่ะเพิ่นให้แอดมินนะคะ
หายแล้ว
มันมาซองวิไสก็เป็นเลขไปเบิดหันที่นี่มองนี่ก็เป็นเลขโอ้ยเนาะ ค่ะผู้ใดเข้ามารับชมนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะให้มองเห็นตัวเลขเด้อปู่เอ้ยผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะคะ
ท่านผู้ชมก็ อืม
เอฟ ซี คนไหนเข้ามาซองมาเบิ่งก็ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภอย่าปิดหูปิดตาเขาเจ้าเด้อเนาะเอดเล่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใดเข้ามาก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินจะได้ไปหาติดตามตัวเลขนะคะทั้งทั้งประเทศลาวทั้งประเทศไทยนะคะแอดมินก็สิไปเบิดซื้อหมองซื้อบอลนะคะ
ค่ะถ้า เล่าเพิ่นก็มาเบิงอยู่ค่ะ
<laughs>
เขามาดูมาชมอยู่นะคะช่องเรพระธรรมพารวย
มาดูมาชมนะคะ นี่นะคะมากับเอดเล่
ค่ะกับแอดเขียวนะคะ
นะคะ
ช่องเอ่ยเขียวนะคะ
ทิ้งท้ายนี้แอดมินก็ ให้ผู้ชมนะคะมีโชคมีลาภนะคะ
กับช่องเรพระธรรมพารวยนะคะ
สวัสดีค่ะ สัมผัสยายนอกก่อนเลิกเล่า
ที่จำพุทธ
สูบ
สู่ตัวไหนก่อนเมีย
ไงกูบ่จักเลขเล่ากูเอาฟังสมมุติว่าเฮาซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเป็นยังไง
อัน
มันก็ออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่นก็ได้
ออกหกเจ็ดเจ็ดห้าออกหกเจ็ดล่าง
กูเคยได้อยู่ได้ล่ะกูซื้อน้ำท่าบ้านอันนั้น
เอาของรัฐบาลไทยมาออก
กูซื้อน้ำท่าบ้านม่นตอนเขาไปขาย ในหลายบาทก็กัน
จ้า
อืม
กูซื้อ
ตอนบัดที่นี่วันศุกร์บ่ตรงกันหรอกกับอันนั้น
ซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบ่
ยายเน่าว่าเลขเล่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะท่านผู้ชม
ซื้อแม่นเลขน้ำได้ไงนี่แหละเนาะ
อืม เนาะมีในสูตรเด้
บ่เลยมือนี่
ถ้าไปเบิ่งสูตรเป็นยุ่มของยายเน่ามันเข่า
สูตรเยอะหน่อย
เอาตัวคนละขากูค่ะอีกแล้วล่ะ
สูตรหางหมากับบ่เข่าไม่เอ้ยไม่เข่า
อืม ไม่น่าเป็นเบาหวานอยู่บ่